ละมาติดตามเรื่องราวข่าวสารกันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของ การแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็คือเขาบอกว่าตอนนี้จะมีการห้ามรับซื้อนำเข้าข้าวโพดจากเพื่อนบ้านที่มาจากการเผา
ฮะ ฮะการปลูกและเผาที่อยู่บนเนินสูงตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าต้องรอกฎหมายก่อนนะ
ต้องรอกฎหมายก่อนแต่ตอนนี้เริ่มมีการพูดคุยเรื่องนี้เกิดขึ้น
อ่า ครับครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่ไหนจะทำอาชีพอะไรเนี่ยนะครับก็มักจะต้องดูแลและก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเพราะน้องๆเนี่ยเขามีเจนใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่าเจนเจน เอส คุณหมอเคยได้ยินเจน
ครับครับ
S ใช่ไหม
ครับ
เจน S ก็คือเป็นเจนที่ <coughs> เวลาเขาจะเลือกใช้สินค้าผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยครับเด็กๆเนี่ยเขาจะต้องดูด้วยว่าทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไหม
ใช่ ครับ
รถที่จะขึ้นรถสาธารณะเนี่ยถ้าเป็นใช้น้ำมันจะไม่ขึ้นแล้วนะจะใช้รถไฟฟ้าแทนอะไรทำนองนี้เขาเรียกว่าเจนใหม่คือเจน S คือเจนที่รักสิ่งแวดล้อม
ใช่ ครับ ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนนะไปอยู่
อ่ะ
สี่ห้า วันนี้
เป็นไง
ในเมืองนี้ไม่มีควันจากรถที่มันเหม็นเหมือนมาจาก เอ่อเครื่องสันดาปเลยนะเพราะทั้งเมืองที่ไปเนี่ยนะ
อ่า
โดยเฉพาะเมืองซัวเถาและที่ไปถึงเซี่ยเหมินเนี่ยนะ
อืม
รถเขาเป็นรถไฟฟ้าหมดเลย
เออ
มอเตอร์ไซค์ก็เป็นจากไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าผมไปเดินไปวิ่งเนี่ยโอ้โหไม่มีฝุ่นเลย
ไฟฟ้าเหมือนกัน อืม ผมว่าต่อไป
สะอาดเอี่ยมอ่อง
ประเทศไทยก็น่าจะไปถึงจุดนั้น
นี่เขาเขานำหน้าเราไปเป็นสิบสิบปีแล้วนะก็อยากจะเชิญชวนว่าเราจะต้องมาช่วยจัดการไงประเทศไทยเราไม่มีไม่มี
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า กัน
ใช่นะครับดังนั้นจึงมาเรื่องนี้แหละนะครับเรื่องของการช่วยกันรณรงค์ไม่ให้มีการเผานะครับเพราะการเผาก็ทำให้เกิด
ครับ ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอย่างเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับมาตรการห้ามนำข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีการเผานะประเทศไหนที่มีการเผาเราก็จะไม่รับซื้อ
แต่แต่ยังยังก่อนนะตอนนี้ยังนะเพราะว่าเรารอพรบอากาศสะอาดต้องออกมาเมื่อไหร่แล้วเราใช้ได้เลย
ถูกต้อง
ขณะนี้ยังไม่สามารถใช้ได้กฎหมายนี้ได้เพราะว่ายังเป็นขัดแย้งกับเรื่องการทำเรื่องฟรีเทรดการการค้าเสรีนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีกฎหมายแล้วเราก็ทำได้เลยครับ
ใช้ มาตรการนี้ได้ ครับกับ ใช่แล้วนะครับซึ่งที่ประชุมก็ได้มีความเห็นอย่างที่บอกไปนะครับว่าการออกประกาศอย่างที่ว่าของกระทรวงพาณิชย์นะครับอาจจะไปขัดกับข้อตกลงการค้าโลกของ ดับเบิลยู ที โอ ที่คุณหมอพูดเนี่ยนะครับซึ่งมีการบัญญัติว่าข้อห้ามใดๆก็ตามที่สั่งห้ามกับประเทศคู่ค้าเราต้องปฏิบัติแบบเดียวกันในประเทศหากประกาศในทันทีอาจจะก่อให้เกิดปัญหาการค้าระหว่างประเทศได้นะครับจึงขอให้มีการชะลอไปก่อนดังนั้นอาจจะต้องรอพรบอากาศสะอาดเพื่อให้ผ่านสภาก่อนนั่นเองนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลในการแก้ปัญหาฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแต่ว่าการดำเนินนโยบายทุกอย่างก็ต้องมองแบบรอบด้านนะครับทุกมิติเพื่อไม่ให้มีการขัดกับข้อตกลงต่างๆที่เราเคยทำไว้กับประเทศต่างๆนั่นเองนะครับดังนั้นต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็
อืมมันเล็ก
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่รัฐบาลแบบออกมาเพื่อเนี่ยนะ
เรื่องเรื่องนี้สำคัญต่อเรื่องสุขภาพเลยนะฮะเพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยช่วงที่ผ่านมาในคนเป็นโรคถุงลมป่มโป่งพองเนี่ย
ปราบ พีเอ็มสองจุดห้าถูกต้อง อืม
สูงที่สุดสูงกว่ากรุงเทพด้วย
อืมอืม
เพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละครับแล้วเรื่องมะเร็งด้วยนะฮะ
คุณหมอ
ครับ
อืมผมไป
อันนี้ก็ ไปทางเหนือเป็นไงฮะ
นี่นี่นี่ ผมไปเหนือมาไปลำพูนไปเชียงใหม่มาโอ้โห ตอนเครื่องบินกำลังลงนะคุณหมอผมตกใจมากเพราะว่าวันที่ผมไปเนี่ยเป็นวันที่ค่า
ฮะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เชียงใหม่เนี่ยขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งของโลก
โอ้ย
ของโลกนะครับไม่ใช่ของประเทศ
ครับครับ
ครับซึ่งเป็นค่าฝุ่นที่สูงมากๆเลยนะครับพอไปที่ลำพูนปรากฏว่าค่าเขาเรียกว่าค่าอะไร A A เป็นเป็นเอ
เอคิว ไอ
คิว ไอ ใช่ไหมฮะเป็น
Air Quality Index ฮะ
<coughs> อ่าเราดูจากแอป Air Air โฟร์ ไทยนี่แหละนะครับปรากฏว่าค่าเนี่ย
อ่า
ขึ้นไปสองร้อยหกสิบอ่ะ
อ่าก็ประมาณร้อยร้อยสามสิบมีเอ่อมิลลิมิลลิ
เอ ไมโครไมโครกรัม
ไมโครกรัมต่อลิตรนะ
อ่า
หารสองแล้วกัน
อ่าหารสอง
เอคิว ไอนี่รวมหลายๆอย่างนะ
เออเออทีนี้ท่านร้อยสามสิบนี่ถือว่าโอ้โห
โอ้ยก็ถือว่าแดงแดงแดงทะลุแดงไปเป็นแดงช้ำเลือดช้ำหนองแล้วแดงม่วงๆแล้วครับ
อันตรายนะแดงเลยใช่ไหม ใช่ครับ ที่ลำพูนพอขึ้นไปทางเชียงดาวเชียงดาวก็คือตอนเหนือสุดของของเชียงใหม่ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับปรากฏว่านอกจากเห็นควันแล้วคุณหมอได้กลิ่นเลยคือกลิ่นการเผาไหม้นั่นคือการเผาป่าแสดงว่ายังมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับยังยังยังเผากันอยู่นะ
ฮะ ได้กินเลย ครับ ใช่ ครับใช่ใช่
ยังเผากันอยู่ที่แถวเชียงดาวที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับดังนั้นคงต้องต้องขอความร่วมมือเลยนะเพราะ
ต้องเข้มข้นหน่อยนะฝ่ายปกครองฝ่ายควบคุมต้องช่วยกันหน่อย
ใช่ โอ้นี่ถือว่าอากาศใสมากนะในภาพอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไปเชียงใหม่มันคือขาวไปหมดเลยดอยสุเทพหายไปจริงๆหายไปเลยนะครับนี่น่าจะเป็นวัดหลวงพ่อทันใจนะครับวัด
ครับ อ่าอ่า
วัด ดอยคำ
ดอยคำ
นะนี่ยังถือว่าฟ้าใสมากเลยนะครับถ้าเทียบกับวันที่ที่ผมเดินทางไปเพราะวันที่ผมเดินทางไปเมื่อเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า แล้วเราดูเสาไฟแรงสูง
สุด
ถ้ามองนับไปสี่ต้นแรงสูงไม่เห็นนะ
ๆอืม
ท่านเดียวออกจากบ้านแล้วเพราะเกินร้อย
อืม
เกินเกินร้อย
เออ
ค่าค่าหน่วยนะฮะหน่วยสีแดงแล้วแปลว่าสีแดงแล้วอันตรายต่อต่อสุขภาพเลยครับ
ซึ่ง ซึ่งอันตราย ครับส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเรื่องของมาตรการในการระงับข้าวโพดเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ใช้เราจะต้องรอพรบอากาศสะอาดของเราก่อน
เราต้องดูแลภายในประเทศเราให้ดีก่อนที่เราคุมกันได้นะฮะก็ช่วยกันไม่เผา
ต้องดูหลายอย่าง อืม ครับ อือฮึ
และในช่วงที่มันหนักๆนี่รถจนเนี่ยเราก็ต้องไม่ขับออกไปก็ต้องทำ
ครับ
working work from home กันทำงานที่บ้านโดยเฉพาะในเขตเมืองนะครับในกรุงเทพมหานครนี่ก็เราแก้ปัญหาได้ดีพอสมควรนะฮะ
อืม
เพราะว่ามีมาตรการต่างๆออกมาครับ
ครับนะ